เสียงกระซิบอันแผ่วเบาเริ่มแทรกซึมเข้ามาว่าสเปอร์อาจผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้ แฮร์รี่เคนและซงเฮอร์มินกลายเป็นหนึ่งในคู่หูดีที่สุดตลอดกาลของลีกและอาจจะเป็นดูโอที่จะยุติความเจ็บปวดตลอด หกสิบ ปีในลีกสูงสุดให้กับไก่เดือยทองได้ ทีมของโชเซ่มูรินโญ่มีโอกาสลุ้นแชมป์อย่างแท้จริงหากมองไปยังผลงานปัจจุบัน แต่หากต้องพบกับอาการบาดเจ็บของเหล่าสตาร์ดังเพียง สองสาม รายก็อาจทำให้พวกเขาหมดลุ้นในการจบท็อปซิกได้เลย ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เป็นต้นมาพรีเมียร์ลีกเป็นเวทีลูกหนังที่ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้และทีมของมูรินโญ่ก็มีโอกาสดีพอที่จะคิดการใหญ่ในเรื่องของการลุ้นแชมป์ซึ่งกลายเป็นที่ขบขันของบรรดาแฟนบอลฝ่ายตรงข้ามมาโดยตลอด ลิเวอร์พูลแชมป์เก่ากำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตในแนวรับเมื่อต้องเสียคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟหลักอย่างเฟอร์กิลฟอนไดและโจโกเมสไปทั้งซีซั่น ขณะที่แมนซิตี้ก็ไม่ใช่ทีมที่ดีเหมือนกับหลายปีที่ผ่านมา ขณะที่การใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยของเชลซีก็ไม่ได้สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับคนหมู่มากสักเท่าไหร่นัก เลสเตอร์ เอเวอร์ตัน เซาท์แฮมป์ตัน ลีดยูไนเต็ด และแอสตันวิลล่าก็ต่างออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่การที่สเปอร์ขึ้นไปรั้งจ่าฝูงด้วยการมีแต้มเท่ากับหงแดงนั้นทำให้โชเซ่มูรินโญ่รู้ว่าทีมของเขาก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งเหมือนกัน ความสำเร็จทั้งหมดที่ผ่านมาเกิดจากแฮร์รี่เคนแค่คนเดียวและปีนี้เขาได้ซนเฮอร์มินก้าวมาเป็นตัวชูโรงระดับแนวหน้าร่วมกัน เวลานี้ทั้งสองมีส่วนร่วมกับประตูในพรีเมียร์ลีกรวมกันไปแล้วกว่า ยี่สิบเก้า ลูก ซึ่งเท่ากับคู่ของโรแบร์ต ปิแรสกับเทอรี่อองดีจากอาร์เซนอล และเซอร์คิโอ อาเกโรกับดาวิดซิลบาของแมนซิตี้ ในความจริงแล้วมีเพียงคู่ของแฟรงค์ลัมพาร์ดกับดิดิเย่ ดร็อกบาเท่านั้นที่มีส่วนร่วมกับประตูในลีกมากกว่าคู่สองหนุ่มจากนอร์ทลอนดอน เชลซีมีกำลังเสริมอย่างมิเชลบัลลักและนิโคลัสอเนลกาขณะที่อาร์เซนอลก็มีเดนิสเบิร์กแคมป์กับแพทริกเวล่าส่วนแมนซิตี้ไม่เคยขาดซุปตาเลยแต่ถ้าสองหนุ่มเจนโกลเด้นบอยจากท็อตแนมไม่สามารถลงสนามได้ คุณคิดว่าพวกเขาจะไปหาสกอร์มาจากไหน เอริกลาเมล่าลูคัสมูล่าและสตีเฟนเบิร์กไวอาจจะดูดีอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ใช่คนที่สามารถแบกรับความหวังทั้งหมดเอาไว้ได้ ด้านคาร์ลอสวินิซิอุสก็ยังใหม่เกินไปและยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองอะไร ขณะที่แกเรตเบลก็ไม่ได้เป็นแกนนำระดับท็อปนับตั้งแต่เขาย้ายจากสเปอร์เมื่อเจ็ดปีก่อน เบอร์นสลีย์คือเหยื่อรายล่าสุดของคู่หูทั้งสองที่ประสานงานกันราวกับแบทแมนแอนด์โรบินในศึกพรีเมียร์ลีก ขณะที่ซงเฮอร์มินเป็นคนพังประตูชัยจากการแอสซิสต์ของแฮร์รี่เคนถ้านับเกมนั้นด้วยเวลานี้สเปอร์กวาดชัยมาแล้วสี่เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกโดยก่อนหน้านั้นพวกเขาก็ถล่มแมนยูไนเต็ดเละเทะคาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมาแล้วด้วยหกประตูต่อหนึ่ง เคนกับซนยิงรวมกันในลีกไปแล้วถึง สิบหก ประตู ซึ่งในจำนวนนั้นเคนแอสซิสต์ไปถึง เก้า และยิงได้ถึง เจ็ด ขณะที่ซนฮึงมินซัดไป เก้า และแอสซิสต์อีก สอง แลมพาร์ดกับดร็อกบาช่วยกันระเบิดตะข่ายได้ถึง ห้าสิบเอ็ด ประตูในฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ซึ่งในที่สุดทั้งคู่ก็ขับเคลื่อนสิงห์บลูทะยานสู่ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก มูรินโญ่สร้างเชลซีเมื่อ ห้า ปีก่อน ก่อนที่คาร์โล อันเชลอตติจะนำทีมต่อยอดในการคว้าแชมป์ลีก และโชเซ่ก็ส่งความชื่นชมไปยังมาริซิโอ โปเชติโน่ที่สร้างคู่หูอย่างเคนและซนขึ้นมา หากมูรินโญ่สามารถรักษาเนื้อตัวของสองแข้งหลักเอาไว้ได้ตลอดทั้งฤดูกาล มันก็ไม่มีเหตุผลที่สเปอร์จะไม่ควรฝันถึงตำแหน่งนั้น ตอนนี้ผู้จัดการทีมของพวกเขามีชื่อเสียงมาจากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง สาม สมัย แม้ที่ผ่านมาหมายเลขสี่จะไม่เคยอยู่ใกล้มูรินโญ่ แต่เขาก็รู้ดีว่าตอนนี้การกระดิกนิ้วที่สี่มีโอกาสดีมากที่สุดในรอบ สิบ ปีเลยทีเดียว เจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนพบไบรตันว่าจอร์แดนแฮร์ริสันกลับมาซ้อมแล้ว หากไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะล่องใต้ไปสวมปลอกแขนได้ เฮนโดซ้อมแล้วตั้งแต่เมื่อวานร่วมกับชุดใหญ่ จากนั้นเป็นโปรแกรมส่วนบุคคล ก็ไว้มารอดูว่าจะจัดการเรื่องของเขาอย่างไร ส่วนผู้เล่นคนอื่นที่ลงสนามกับอตาลันตากำลังอยู่ในขั้นฟื้นฟูทั้งหมดก็ราวๆนั้น เมื่อคุณมีเวลาแค่ สองสาม วันระหว่างเกม คุณต้องตัดสินใจนาทีสุดท้าย ดังนั้นหามาถามผมตอนนี้ว่า line up เป็นอย่างไร บอกเลยว่าผมคงอยู่ในอารมณ์ประมาณว่ายังไม่รู้ ขอรอจนถึงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะต้องรอรายงานจากทีมแพทย์ว่าใครพร้อมบ้าง จากนั้นค่อยมาดูว่า ยี่สิบห้า ชั่วโมงครึ่งก่อนเกม จะพยายามทำให้ผู้เล่นฟิตที่สุด กระปรี้กระเปร่าที่สุดสำหรับการลงแข่งเช่นไรเอริก ไบยี่ปากหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้อนวันวานยังหวานอยู่ ว่าเหตุที่เลือกร่วมงานในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ทั้งที่ได้รับความสนใจจากแมนซิตี้เช่นกัน ก็เพราะคนทาบทามคือโชเซ่มูรินโญ่ ย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์ สองพันสิบหก ไบยี่ในฐานะผู้เล่นของเบยาริลเนื้อหอมมาก เพราะหลายทีมในสเปนอยากได้ แถมมี demand จากสองเมืองแมนเชสเตอร์อย่างยูไนเต็ดกับแมนซิตี้ อย่างไรก็ตามคนที่ทำให้เลือกได้ก็คือมิสเตอร์โชเซ่ผู้ต่อสายมาจีบด้วยตัวเองในซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก มันมีข่าวลือความสนใจผมเต็มไปหมด ผมจำได้ตอนนั้นอยู่ที่ไอวอรี่โคสต์ในห้องรับประทานอาหารค่ำกับคุณแม่ก็มีสายโทรศัพท์เข้ามา เป็นเบอร์ที่โทรมาจากโปรตุเกส ปลายสายคือมูรินโญ่ เขาบอกให้ผมมาเล่นด้วยกัน เพราะประทับใจฝีเท้าตั้งแต่อยู่เอสปันยอนต่อเนื่องบียาริล อันที่จริงแมนซิตี้ก็เล็งๆผมด้วย แต่เมื่อมูรินโญ่โทรมาเองมันก็ยากปฏิเสธ ไบยี่เหลือสัญญาถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบสองแต่การเป็นเซนเตอร์แบ็ก choice ที่สี่รองจากแฮร์รี่แม็กควาย วิกตอร์ เดเดเลฟ และอักเซล ทวนเซเบ้ ทำให้การสัมภาษณ์นี้คล้ายว่าอ่อยๆสเปอร์